ตอนนี้ฉันมานั่งทำคลิปตอนตอนไหนวะตีสามแต่เราเชิดมากพอวันนี้เราจะมาเล่นนี่กันดีกว่า
วัน
คือนางมี mage ตัวใหม่ ชื่ออะไรนะเวลกอดเวลกอดผีกระสือตาเดียวแล้วหน้าแชมเปี้ยนอยู่ตรงไหน
จบ
โอเค เจอละ อ้าว มันยังไม่เข้าเหรอทำไมยังไม่เข้า หรือกูรีบเกินไป เออ กูรีบเกินไป อะไรวะ ก็ผลสรุปดอกตัวใหม่ยังไม่มาก็มาเปลี่ยนคอนเทนต์
อี เรา
มากด rank กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้อยู่ rank มาคือฉันอยากขึ้น
เตอร์
Challenger แต่ขึ้นยากชิบหายมันมีหลายปัญหาหลายปัจจัยมาก แต่แค่นี้ก็ <laughs> ภูมิใจแล้ว ความลับที่คนดูยังไม่รู้ จะบอกว่าเกมนี้ฉัน main ป่าเอางง คนดูงง
ปกติทุกเกมพี่ main mage ไม่ใช่เหรอคะ
พี่เล่นแต่ตัวแบลนี่ เกมนี้พี่ main ป่า คือมันไม่เชิงว่า main หรอก แต่เป็นตำแหน่งที่เราเล่นแล้วแบบชนะอะแบบชนะบ่อยมาก แล้วก็เล่นบ่อยเหมือนกัน อีดอกยิ่งพูดยังไงให้ยิ่งงง แม้ตำแหน่งจะเป็นชายแท้ แต่ตัวที่เล่นไม่แท้นะจ๊ะกระเทยแอบแบลและจะมารีวิว skin ไวพาร์ทร่างนี้ด้วยร่างหนึ่งเคยรีวิวไปละ ใครที่ยังไม่ดู ไปดูค่ะ ร่างนู้นไม่ใส่หมวก แต่ร่างนี้หมวกใหญ่ เหมือนหมวกกันแดดเด็กอะเอาดีอ่ะให้ดูโมเดล คือหมวกใหญ่มากกันแดดชาตินี้เผื่อเลยชาติหน้าเอฟฟงเอฟเฟกเหมือนเดิม
ค่ะ ก็
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นละค่ะกูออกมาจาก buff ฟ้าแล้วค่ะ ยืนทะเลาะกับ buff ฟ้านานมาก จุดนี้ก็ต้อง carry มันก่อนแต่ประเด็นคือ
แต่
damage กูยังไม่มีวิ่งหนีก่อนเลยวะ
ก็
ขออนุญาตเปลี่ยนเป้าหมายมันน่าตายมาก
มัน ก็
flick ไปร้านเลยป้องต้อนรับสู่รายการสะบัดแปลคิดอะไรไม่ออกมาโผล่เลนล่างค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการสะบัดมิดจูหลับสวยบอกเลย
ยิน
แต่ปัญหาเดิม damage ไม่พอส้นตีนเกมเสียเปรียบชิบหาย object ก็เอาไม่ได้
ออฟ
บ้านก็โดนดันป่าก็โดนเวทแถมเพื่อนโดนใจป้อมอีกอะไร อะไรถึงจะดีอยู่นี้ทำสวยอ้าวกูได้ kill ตอนนี้ทำอะไรได้ไม่มาก เราก็ต้องขยันสะบัดแปลโอ้ย buff ฟ้ากูป่าฟ้ากูไม่เคยสงบหรอก แต่ทีมเราได้ carry แล้วยังไงต่อหรอ carry กูก็ตาย ส่วนเราก็ยึกยือไปแบบนี้ แล้วเรามีความถึกนิดนึง แต่ตอนนี้จะตายสะดุดเหตุแล้วไฟนี้ออโรราไหลชาเอาดีๆ ยิ้มกรุ้มกริ่มละ และนี่คือสาเหตุที่ฉันตี object ไม่ได้ เห็นยังเห็นหรือยังลิซันด้าหน้าปีขออนุญาตหยุมหัวคนแก่แข็งเก่งทำตัวเป็นตู้เย็นเก่งยังไงสิแข็งแข็งตัวเองเวอร์นั่นน่ากลัวโอเค
แช่ ยัง อุ้ย เนี่ย
ขออนุญาตไปก่อนฉันกลัวตาย
ฉัน
แต่จังหวะนี้ออโรราไปแล้วนะคะ บอกเลยมันหวานแจ๋วหวานหมูมากตีปิดคิวมาได้ค่ะเลิศเวอร์จังหวะนี้เขาตีบาลอนก็เข้ามาสะบัดแปลเอา
มัน เรา เพื่อ
feel แต่มันจะเอาชีวิตกู ตอนนี้ก็ยังไม่มีฝั่งไหนได้บาลอนก็ยังพอไปได้อยู่จนกระทั่ง ฝ่ายตรงข้ามมันเนียนตีบาลอน กูยังไม่รู้เรื่องเลยอีดอกและทีมเราก็แพ้ไปเลยค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการสะบัด
ค่ะ
แปลงส้นตีนแหมก็กดมาตาแรกก็ถือว่า warm warm ไป warm หัว มาในตานี้ก็กล่าวว่าจะเล่นลิเลียต่อ แต่กูโดนแย่งคู่แต่ก็ไม่เป็นไร เรามีตัวสำรองแม้ว่าตัวจะ
แมว
late หน่อยก็เหอะแต่เราก็มั่นใจ
แต่
มั้งนะ ตั้งใจฟังไปก่อนขออนุญาตพูดถึง
ขอ
skin ชอบบอก
ฉัน
skin นี้มาก มันดูร้อนรุ่มมีค้างคาวด้วยมาช่วยแล้วค่ะ
แล้ว
อีซับมันน่าตายมาก เดี๋ยวเจอบ่อโควิด ติดโควิดไปค่ะ
อุ๊ยแก
มันไม่ตายล้างสนั่นมาก เดี๋ยวแวะไปใหม่ ไปทันไหมนี่ก็ลุ้นอยู่ เฉลยทันจ้า ไม่ทัน อาจจะทัน มันเหลือตัวเดียว นี่ลูกใคร จะไปหาแม่เหรอ กูไม่ให้ไปฮะขอมังกรตอนนี้รอตาที่แล้ว กูไม่ได้เลย ไปตีลิฟต์กันต่อเพื่อที่จะไว้ตีป้อมเอาเลยค่ะสอง
เพื่อ เอา
object แล้วเอาเลยค่ะ เอาวิญญาณกูไปเลยค่ะ เออ ไหนๆบทฉันไม่มี เอาบารมีเพื่อนไปก่อนจังหวะนี้รักชิดฉ่ำแค่นั้นยังไม่พอ
จัง แค่ ได้ลิฟต์มาอีก
หุ้ย เลิศเกิดมังกรไฟเกิดให้เขาได้ละกัน
อย่า อุ้ยแล้วแทงคู่
ดึงมิจิกระจงมาได้ และอีเซราก็เปิดปองโชว์
ปิง
แต่ก็ไม่สะทกสะท้าน เพราะฉะนั้นเรามาตีมังกรกันดีกว่าค่ะ มั่นใจค่ะว่าได้แน่นอน เพราะกระจงมันตาย ถ้าถามว่าตอนนี้เหนื่อยไหม บอกเลย ไม่เหนื่อย เพื่อนแต่ละคนแบกมาก แบกจนฉันไม่รู้ต้องทำอะไร หรือต้องเอายังไงชีวีนี้หุ่นกระป๋องกูตาย
กับ หุ่น
ชิปหาย
ช่วยกูด้วย
ดึง ดึงมันมาพร้อม
หนุ่ม
พร้อม combo ดึงปุ๊บ
ดึง
ตรึงปั๊บ นั่นแหละ ถูก ไม่ถูกต้อง
ว้ายอีดอกตายตาย
กูตาย
แล้วพี่หุ่นกูอ่ะพี่หุ่นนะ
skill โล่ฉัน cooldown อ่ะเจ๊คือเต็มเลย มันเยอะไปหมดเลยตรึงไม่โดนด้วยและอีกระจงไรกอแย่งตัวฉันไปมันยังไม่พอใช่ไหม
กู และ ไว้ไว้หลบเวอร์
เอล เอส ค่ะ เป็นพศจีและ carry เรามาช่วยแบบนี้ลิเลียก็สู้ๆนะฮะอ่ะให้มันจบ ตัดภาพมาตรงนี้ให้มันจบจากสกอร์ชันโคตรจะว่าง
ดู
เหมือนกูมาทำหน้าที่เป็นตัวประกอบ มีบทอย่างเดียว คือการตี object ที่เหลือก็
ที่
ค่ะ เพิ่นทำหมด อยู่ rank master สิบห้าดาวแล้วนะจ๊ะ ใครจะต้านล่ะ กูงงหวังว่ากูจะได้นะ <coughs> แล้วคันคอมาก กินปลาทอดมาค่ะ กินปุ๊บคันเลยอ๋อหรือจริงๆแล้วเราโดนวางยา
หรือ
จริงเหรอ แล้วในที่สุดฉันได้ลูกสาวฉันกลับมาแล้วพร้อมกับ <coughs> ย่าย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 
สุด พร้อม ยูโซ ก่อนหน้านี้
ฉันแลกกันนี่มาแอนิเมชันการยืนสุดแบ๊วโคตรจะตอแหลมาถึงปุ๊บฟังไปก่อนเด้อเหมือนเดิมเลย กินไก่กันค่ะ ให้พูดป้าตอนนี้ฉันกำลังไงก็ได้ยื้อคลิปไงก็ได้
ทำ
ให้ถึงหกนาทีขึ้นไปเพราะฉะนั้นหมอมอยกันดีกว่าเอเซอร์เนโซ
เพราะฉะนั้น เฮ ยูโซ
ย่าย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 
ยูโซ
ย่ายย่ายย่ายว้ายมันรอดมันรอด
ยูโซ
ย่ายย่ายย่าย
ยูโซ
ตีปูเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปกลางกันต่อ อีคาตามันมั่นมาก
อุ้ยวิ่งเร็วจัง
กูตามไม่ทัน แต่จะพยายามแล้วนางกลับมา จูกเวอร์
ยูโซ
ย่ายย่ายย่ายจูกเก่งก็โดนเย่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 
ยูโซ
ย่าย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 แล้วช็อตนี้รักกูโดน
ยูโซ
ย่ายย่ายเห็นเราก็ไม่ยอมมา
เรา ที่ ยูโซ
ย่าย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 
ยูโซ
แล้วคาตาคือเมื่อกี้เจอคนรักเพื่อน ดูอยู่ว่าจะรักตัวเองไหม มา มานี่มา
เย่เย่ยูโซ
ย่าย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 กูไปในป้อมเลยค่ะ
ยูโซ
ย่าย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 เขาแอบมาตีมังกร ไม่ให้ค่ะเรานี่จะ
ยูโซ
ย่าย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 ในร่างกูโดนเผาจนเกรียม แต่มีอะไรจะบอก ขนมโมจิไม่เกรียมนะ
ยูโซ
ย่าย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 
ยูโซ
ย่าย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 แล้วนางนี้มันบาดเลือดแขนไหลงง
แขน พี่แจ็คช่วยด้วย
มันจะฆ่าย่ายย่ายย่าย
ยูโซ
ย่ายย่ายย่ายมันปลิวปลิวมากปลิวมากปลิวให้ตลอด
มัน
หลบให้ได้ตลอดนะทำตัว
มันต้องโดนยูโซ
ย่าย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 อีนี่ burn เม็ดแรงมากแลดูเป็นบ้า
แถม ยูโซ
ลักหลับสองตัวไหนก่อนดี
ตัว
อีนี่ละกัน
ย่าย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 
แต่มันไม่ตาย ทำไมไม่ตายกูปลุนละว้ายเจออีกแล้ว
แต่ ยูโซ
อ้ายย่ายย่ายจะสวนไม่สวนอุ้ยนางยังสู้อยู่
จะ ยูโซ
อ้ายย่ายย่ายตอนนี้ฉันมีบทฉันสบายใจ
ตอน ฉันไม่เคลียร์บนมา
เพื่อนไฟก็เลนกลาง
แล้วดู
คือไม่ต้องมีกูก็ได้ค่ะ เลยก็จบเลยจบแบบจบไปเลย เห็นปะคือเล่นป่าแล้วชนะแบบ easy ยกเว้นตาแรกนะ แต่ตาที่เหลือก็แบบว่า easy ของจริง คือเราขึ้น rank นี้มาได้เพราะป่านี่แหละ ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคน โอเคไปละ บ๊ายบาย